ครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีดึกๆนะครับอาพอดีมี วงศัพท์สนุกสนุกคำหนึ่งอยากจะ ชวน ทุกท่าน คุยเล่นๆขำๆนะครับ โอ้ยอ้วนหลายอ้วนมากเลยฮะคำว่าสาธุเนาะเราจะได้ยิน เวลาที่ ใครทำอะไรหรือว่า เวลาที่เรา ทำกิจกรรมดีๆ เราก็จะบอกว่าสาธุหรือมีคำว่าสาธุชนคำว่าสาธุเนี่ยมันเป็นคำนิบาตที่ไม่สามารถที่จะ กระจายรูปได้นะครับ ยังคงใช้เป็นสาธุตลอดมาเรื่อยๆ ก็มีบ้างที่มีการเอาไปใช้ในคำว่าสาธุชนคนดีนะครับ สาธุแปลแปลว่าดีแล้ว แปลว่าดีแล้วแต่คราวนี้ ในบริบทบางบริบทเนี่ยในภาษาอีสานเราใช้ สาธุในแง่ของแปลกๆเหมือนกันนะครับ ทั้งๆที่ <laughs> ความหมายเขาแปลว่าดีแล้วดีละแต่คราวนี้เวลาที่เรา เราไม่อยากให้ใคร ได้ดีหรือไม่ชอบใจใครหรือ เอ่อ เรามีความ รู้สึกแย่กับใครบางคนเนี่ย เราใช้แม้กระทั่งคำว่า สาธุในแง่ลบกับเขาคนนั้นเช่นนะครับ เราใช้สาธุไปในคำสาปแช่งด้วยนะครับ เช่นสาธุเนแม่สาธุเด้อให้ลูกมึงตายสาธุเด้อให้เมียมึงตายสาธุเด้อให้มึงหลมมึงจมสาธุเด้อให้มึง อย่าขึ้นอย่าเกินเฮ็ดหยังกะขอให้ลมให้จมมึงเฮ็ดบำกรรมเฮ็ดเวรกับกูไว้คือหมายความว่าสาธุนะขอให้แกไปเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามในทางลบ ด้วยความไม่พอใจที่ได้กระทำการบางอย่างกับเราเนี่ยเราผู้ผู้ได้รับผลจากนายกนายขอนายงอเนี่ย ในชาวอีสานเราใช้คำว่าสาธุไปในทางที่ลบด้วยใช้ในแง่ของการ สาปแช่งด้วยนะครับ อันนี้มีมีใช้จริงๆนะครับในภาษาพูด แต่ไม่ปรากฏในตัวเขียนในการสาปแช่งกันนี่นี่ผมยังไม่เจอเนาะ คราวนี้อีกอันหนึ่ง ที่เราใช้สาธุในแง่ คำดีเวลาที่พระคุณเจ้าหรือว่าท่านที่เราเคารพนับถือโพสอะไรเนี่ยเราจะใช้คำว่าสาธุแต่ก็มีบางครั้ง เรารีบกลัวว่าท่านจะไม่เห็นโพสเราเนาะเราก็รีบสาธุเช่นมีพระคุณเจ้า มรณภาพเนี่ย เราไปสาธุไม่ได้นะครับอันนั้นมันหมายความว่าดีล่ะที่ท่านตายมันมันไม่ได้แปลว่า ดีแล้ว ที่ท่านมรณภาพหรือว่าเรายินดีด้วยคำว่าสาธุแปลว่าดีแล้วแปลว่าดีล่ะแปลว่า ถูกต้องดีแล้วฉะนั้นเวลาที่พระคุณเจ้าโพสต์มีพระกอพระขอพระงอ มรณภาพเนี่ยเราจะไปรีบวิ่งไปสาธุไม่ได้นะครับนั่นนั่นสะท้อนให้เห็นว่าเราไม่ได้รู้วงศัพท์เราเราใช้โดยที่เราไม่คำนึงแล้วหรือเราเราศรัทธาพระรูปนั้นแต่เราอยากจะแสดงออกถึงความ เศร้าใจเสียใจร่วมแสดงความ รู้สึกเศร้าไปกับที่ท่านโพสต์มาด้วยเราจะไปรีบสาธุไม่ได้นะครับเพราะว่ามันแปลว่าถูกต้องดีแล้วถูกต้องดีล่ะดีแล้วแหละ คือหมายความว่าถ้ามีคนโพสต์เกี่ยวกับใครตายเนี่ยเราจะไปบอกว่าโอ้สาธุเจ้าค่ะสาธุค่ะพระคุณเจ้าคือดีแล้วแหละตายแล้วตายได้ก็ดีแล้วอย่างนี้มันไม่ถูกนะฮะคือหมายความว่า คือเราจะใช้เราก็ต้องไปรู้ว่าเฮ้ยเราเราจะใช้ยังไงเพราะนั้นเวลาที่พระรีบโพสต์ การมรณภาพของ พระครูก็ดีของเจ้าฟ้าเจ้าคุณบางรูปก็ดีเนี่ยญาติโยมที่เป็นแฟนเพจนี่จะไปสาธุส่งเดชไม่ได้นะครับ หรือบางท่านก็รีบรีบที่จะโพสต์โดย ไม่ได้แจ้งไว้ว่าขอให้แสดงความ เสียใจผ่านถ้อยคำที่ปราศจากคำสาธุเราจะต้องเขียนไว้ ในโพสต์ด้วยว่างด การสาธุเพราะว่าเมื่อไหร่สาธุนั่นก็มันก็ตีกลับเป็นวงลบว่าเออดีแล้วที่ตายไปดีแล้วที่มรณภาพไปดีแล้วที่ล่วงลับไปเนี่ยสาธุจึงใช้ในบริบทนี่สรุปสั้นๆคือ เอ่อเป็นคำนิบาตที่มันกระจายรูปไม่ได้แปลว่าดีแล้วดีละถูกต้องดีละแต่อีกอันนึงที่ ใช้ในบริบทภาษาในอีสานก็ยังจะมีคำว่าสาธุใน มุมของการสาปแช่งต้องการให้ ใครบางคนเนี่ยได้รับผลลบหรือใครคนนั้นได้ทำสิ่ง เลวร้ายกับเราได้ทำให้ขัดเคืองขุ่นข้องหมองใจเราเราก็จะมักจะผูกแค้นแล้วก็บอกว่าเออสาธุให้มันล่มจมให้มันไปขึ้นไม่เกินให้มันไม่มีสตุ้งสตังให้ลูกมันเรียนไม่จบนี่คือสาปแช่งเขาไปเรื่อยแล้วก็สาธุในแง่ของการแสดงความเสียใจเวลาที่พระคุณเจ้าท่านล่วงลับดับขันไปเนี่ย